เราจะต้องปรับธรรมะให้มันตอบสนองชาวบ้าน ซึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ยอมเทศ เพราะนายโคบาลมันไม่ได้กินข้าว
อืม
จำได้ไหมใครเป็นมหาจะรู้ มีเรื่องหนึ่งที่นายโคบาลน่ะมันอยากฟังเทศ แล้วสุดท้ายตัดสินใจทิ้งวัวทิ้งควายเลย ไปฟังพระพุทธเจ้า ตอนสักสี่โมง พระพุทธเจ้าเห็นมันมาแล้วมันนั่งหน้าซีดอยู่ รู้ว่าไม่ได้กินข้าวให้คนจัดกับข้าวให้หมอนี่กิน พอเทศเสร็จบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระสงฆ์ก็ไม่พอใจว่าวันนี้นะคนมาเป็นหมื่นพุทธเจ้าไม่ยอมเทศ แล้วพระองค์ท่านก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ คือจัดสำรับกับข้าวไปต้อนรับชาวบ้านคนหนึ่ง มันควรไหมพระพุทธเจ้าทำอะไรอย่างนี้ นี่พระสงฆ์ก็โพลธนาพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าก็เสด็จมากลางวง บอกว่าภิกษุทั้งหลาย ที่เราทำวันนี้ เธอมองเผินๆเหมือนมันไม่สำคัญ แต่สำหรับเรานี่สำคัญมาก ชีคัจฉาปรมาโรคา ท่านตรัสคำนี้ ความหิวเป็นโรคที่อันตราย ถ้าเขาไม่ได้กินข้าวนะเขาฟังธรรมของเราวันนี้เขาจะไม่ได้โสดาบันนะเขาจะไม่ได้อะไรเลย แต่เพราะเราให้เขากินข้าวก่อน กินเสร็จฟังเทศเขาได้เป็นพระโสดาบัน นี่คือจุดเริ่มต้นของโรงเรียนชาวนาไร่เชิญตะวัน หรือมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ เรียกภาษาชาวบ้านว่าโรงเรียนชาวนา เนี่ยผมเอาเรื่องนี้มาเป็นแนวทางว่า ถ้าชาวบ้านยังยากจนอยู่ เราอย่าเพิ่งไปเอาธรรมะขั้นสูงให้เขา อย่าเพิ่งพาเขาเข้านิพพาน พาเขาหาอยู่หากินให้รอดก่อน วัดจำนวนมากจับประเด็นเรื่องนี้ไม่ได้ ชาวบ้านรอบวัดยังยากจนอยู่ มัวแต่จะสอนเรื่องการปล่อยวางนะเขาจะปล่อยไปจะวางได้ไงล่ะ ลูกเขาเมียเขายังไม่อิ่มเลย ถูกต้องไหม เนี่ยคือหัวใจสำคัญในการทำงานเพื่อสังคม ผมจึงเรียกสิ่งที่ทำทั้งหมดว่า Engage Buddhism แปลว่าพุทธศาสนาเพื่อสังคม
อืม
อืม ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นพุทธศาสนาเชิงวิชาการ เพราะคนส่วนใหญ่มันหาอยู่หากินมันพ้นแล้วมันพอแล้ว แต่เรามาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพุทธศาสนาเชิงวิชาการจะต้องลดลง จะจะจะมาเน้นพุทธศาสนาเพื่อสังคม เพราะคนเขาต้องการ
อืม
เรื่องปากเรื่องท้องเป็นอันดับหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยนาลันทาล้มเหลวเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าศึกษาแต่ปรัชญา
อืม
ศึกษาแต่ตรรกะขั้นสูง ไม่สัมพันธ์กับชาวบ้าน ฉะนั้นพอมุสลิมบุกมาชาวบ้านรู้ ชาวบ้านเปิดทางหมดเลย ไม่ช่วย เขาเห็นว่าพระไม่มีประโยชน์อะไรเลย อยู่แต่ในกำแพงนะ
อืม
นั่นนะอยู่แต่ในกำแพงนะไม่ออกมาช่วยอะไรชาวบ้านเลย เพราะพระอยู่ดีกินดีเนื่องจากพระราชาอุปถัมภ์ ก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าไม่เห็นหัวชาวบ้าน พอไม่เห็นหัวชาวบ้านเขาศึกบุกมาชาวบ้านก็ไม่เห็นหัวพระก็ปล่อยพระเผชิญกับพวกมุสลิมเพียงลำพัง สุดท้าย นาลันทาก็ลาบเป็นหน้ากล่อง เนี่ย นั้น พุทธศาสนาจะมีประโยชน์หรือไม่นะ ไม่ได้อยู่ที่มีพรบคุ้มครองอะไรหรอก พุทธศาสนาจะมีประโยชน์เมื่อพระทำตัวให้มีประโยชน์ ถ้าท่านทำตัวให้มีประโยชน์ชาวบ้านจะเคารพท่าน ชาวบ้านจะรักท่าน และชาวบ้านนั่นแหละจะปกป้องพระศาสนารวมทั้งตัวท่าน นี่เป็นหลักในการทำงานเพื่อสังคมของที่นี่ ทีนี้ พอเราช่วยชาวบ้านให้มีอาชีพหาอยู่หากินได้แล้วเนี่ย เขาตั้งหลักแล้วเขาก็กลับมาช่วยเราทุกรายไปมันเป็นอย่างนี้ นะ นี่แหละ เราต้องให้ก่อนอืมให้ก่อน แล้วรับเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาตามธรรมชาติของมันเองเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้น งั้นงานหลักของผมผมจะทำอยู่สี่เรื่อง หนึ่งการศึกษา สองเผยแผ่ สามพัฒนาสังคมและสี่สันติภาพโลก บอร์ดข้างนอกนั้นนะเห็นไหม ที่วางไว้ด้านหน้านี่นะ พรุ่งนี้ไปถ่ายรูปออก หนึ่งส่งเสริมการศึกษา สองเผยแผ่พุทธศาสนาให้กว้างไกล สามร่วมใจพัฒนาสังคม สี่สร้างค่านิยมแห่งสันติภาพโลก การศึกษาเนี่ยผมมีโรงเรียนปริยัติธรรมอยู่ที่วัดบ้านเกิดอำเภอเชียงของ ห่างจากนี่ชั่วโมงครึ่ง เราสอบบีเน็ตเราได้แชมป์มาสามปีซ้อนแล้วนะแชมป์ประเทศไทยนะ รายงานของสมเด็จพระเทพเนี่ยรายงานมูลนิธิของพระองค์ท่านประจำปีนี้มีแต่เณรน้อยของผมหมดเลย
อืม
นั่นแหละ พระองค์ท่านเคยไปเยี่ยมโรงเรียนแล้วเสวยพระยาหารกลางวันที่โรงเรียน
ผมผมไปปีนั้นที่พระเดชพระคุณพาไป
ใช่ไหม
ครับไปกินข้าวบ้านพี่สาว
อ่า นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่นแหละ เพราะนั่นคือการศึกษา ผมคิดว่าเราจะต้องทำให้พระเณรเรามีคุณภาพมากที่สุดอย่างวันนี้ คุณหนุ่มถาปนศิริวัฒนภักดีเจ้าของไทยเบฟ วันนี้มามอบหอฉันหลังใหม่นะมูลค่าสิบสองล้าน นะแล้วก็คุยโปรเจกต์ใหม่ด้วยกันก็คือโรงเรียนสามเณรอินเตอร์แห่งแรกของไทย
อืม
ซึ่งจะใช้วงเงินประมาณสองร้อยล้าน ในการพัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆถามว่าทำไมคนถึงเอาเงินมาทำงานกับเรา
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
อืม
เราทำเพื่อสังคม ดังนั้นพอเราทำเพื่อสังคมเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยมีคนที่พร้อมจะช่วยอย่างอย่างอาคารตอนนี้ผมกำลังสร้างห้องพักเณร นะเจ้าภาพก็คือเศรษฐีชาวสิงคโปร์มาสร้างให้
อืม
เห็นไหม เนี่ยงานการศึกษาเนี่ย คืองานแรกเลยที่ผมทุ่มเททั้งชีวิตทำอย่างมหาจุฬาเนี่ยมาให้ทุนมา ให้ทุนมาจะสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ปีละสามแสนเนี่ย ปีนี้เพิ่มอีกทุนพระนักศึกษาต่างชาติทุนละหนึ่งแสนนะปีนี้
อืม
สองทุน ทุนวิจัยทุนละสองหมื่นยี่สิบทุน
อืม
มจรเนี่ยให้มาสิบปีแล้ว
อืม
ทำอย่างนี้มาโดยตลอดนี่คืองานการศึกษา ผมถือว่างานสร้างคนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
อืม
ใครมาชวนไปเอาตำแหน่งที่ไหนไม่เอาสักอย่างอะ
อืม
ไม่เอา เสียเวลาผมจะสร้างคน จะตั้งหลักทำงานสร้างคนอยู่ที่นี่ที่นี่เป็นทัพหลวง และปรัชญาของผมคืองานสร้างคนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ผมสร้างพระหนุ่มเณรน้อยให้เป็นศาสนทายาท สร้าง คนรุ่นใหม่ ให้มีสติปัญญา แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง ทุนการศึกษาของผมสูงสุดให้ถึงสิบล้านเลยนะ
อืม
นี่ผมส่งเด็กคนหนึ่ง ตั้งแต่ปริญญาตรี จนตอนนี้กลายไปเป็นนักวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อืม
กำลังยุให้เขียนหนังสือว่า เรียนอย่างไร ถึงมาไกลถึงฮาร์วาร์ด
อืม
นะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ในที่สุดก็มาถึงฮาร์วาร์ด
อืม
เนี่ยเด็กคนนี้รับทุนจากมูลนิธิผมไปสิบล้านบาท
อืม
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองมหาวิทยาลัยซีราคิวที่นิวยอร์ก
อืม
แล้วก็สอบไปเป็นนักวิจัยที่คณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
แล้วทุนนี้ไม่มีผูกมัดนะ เรียนจบแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ไป ทำงานที่ไหนก็ทำไปในโลกนี้
อืม
ขออย่างเดียวเมื่อคุณสำเร็จแล้วคุณต้องทำแบบเราคือให้ทุนการศึกษาแก่เด็กคนต่อๆไป เรียกว่า pay it forward ไม่ต้องมาขอบคุณเราไม่ต้องมาใช้ทุนที่เรา แต่ให้คุณทำแบบเรา เมื่อสำเร็จแล้วก็คือให้ทุนต่อๆไปต่อๆไปต่อๆไป เด็กคนนี้เขาตั้งเป้าว่าเขาจะไปให้ถึงรางวัลโนเบลคนแรกของไทย เขาวิจัยเรื่องสเต็มเซลล์รักษาโรคมะเร็ง
อืม
นี่ นี่แหละ นะทุนวัดก็สามารถไปถึงมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกได้ นี่เรียกว่าการศึกษา
อืม
สองงานเผยแผ่ก็อย่างที่เห็น ผมจำงานเผยแผ่ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเทศไม่ว่าจะสอนไม่ว่าจะเขียนไม่ว่าจะทีวีไม่ว่าจะโซเชียลมีเดียออนไลน์
อืม
ทำมันทุกด้านนะ งานเผยแผ่ทำทุกด้าน โดยที่มีไร่เชตวันเนี่ยเป็นทัพหลวงของงานเผยแผ่
อืม
ท่านเข้าเซเว่นท่านก็จะเจอหนังสือ ท่านเปิดทีวีท่านก็จะเจอรายการธรรมะท่านเข้า YouTube ผมก็จะไปรออยู่ตรงนั้น Facebook ก็แฟนคลับก็ตั้งหกล้านกว่าคน
อืม
เรียกว่าเราเผยแผ่มันทุกช่องทางแล้วมันไม่เจอธรรมะก็ให้มันรู้ไป นะประมาณว่าเราล้อมไว้หมดแล้วนะธรรมะเนี่ย นี่คืองานเผยแผ่ แล้วทำเป็นจริงเป็นจังมากไม่ใช่ทำก้องแก๊กนะ
อืม
ผมตั้งสถาบันวิมุตติอะไรขึ้นมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว
อืม
นะพร้อมกับเจ้าหน้าที่ประมาณสิบสองคนเป็นทีม support อยู่เบื้องหลัง ทั้งพิมพ์หนังสือทั้งทำทีวีทั้งทำโทรทัศน์ทั้งทำโซเชียลมีเดีย ทำมันทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับงานเผยแผ่ แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีทีม backup อยู่ข้างหลัง
อืม
คุณจะเห็นแต่ตัวผมที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเราไม่ทำแบบมืออาชีพอย่างนี้งานเผยแผ่เราจะไปได้สักเท่าไหร่ เราออกไปเทศเสร็จรับการเทศกลับบ้านกลับมานอนไม่กระเพื่อมอะไรเลย
อืม
แต่ทุกวันนี้เราคอมเมนต์อะไรเราเขียนอะไรเนี่ยมันกระเพื่อมทุกอย่างเลย
อืม
จนหลังๆต้องระวัง พอพูดทุกอย่างแล้วมันคนขยายผลขยายผลขยายผลหมดทุกอย่างเลย
อืม
หลังๆต้องลดลงเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองมันไม่ปกติ
อืม
บ้านเมืองมันขัดแย้งสูง แต่สิ่งนี้มันก็สะท้อนพลังทางปัญญา มันสะท้อนพลังทางปัญญาของคนเรา นั่นนะงานเผยแผ่เนี่ย เราต้องทุ่มเททำให้จริงให้จัง อย่างเมื่อ เมื่อ ตอนนี้ผมกำลัง coaching พระอยู่สองรูปนะดรพระมหาสันทัดนะ กับท่านอารยันที่เป็นนักเขียนใหม่ Yellow Man เนี่ยนะ
อืม
อันนี้ถ้าเข้าโครงการ Life Coaching
อืม
ก็คือการฝึก เข้มข้น เพื่อที่จะพาไปโกอินเตอร์ปีที่แล้วพาไปเทศนิวยอร์กพาไปจับมือโป๊ปฟรานซิส พาไปพบท่านดาไลลามะมาแล้ว ปีนี้ตั้งเป้าใหม่สองรูปนี้จะต้องขึ้นเป็นพระนักเขียน รุ่นต่อไป นะ แล้วก็ จะพาไปเทศไปสอนภายในปีนี้จะต้องตามผมไปต่างประเทศสิบประเทศ ต้องเทศหนึ่งร้อยเวที ต้องนั่งสมาธิสามร้อยชั่วโมง และต้อง สอนฝรั่งแบบตัวต่อตัว หนึ่งรูปต่อฝรั่งสิบคน เมื่อสอนเสร็จต้องให้ฝรั่งเขียนจดหมายสะท้อน feedback กลับมาที่ผม และต้องอ่านหนังสือร้อยเล่มที่ผมเคยอ่านมาตั้งแต่เป็นสามเณร นี่คือโครงการสร้างพระธรรมทูตไทยก้าวไกลสู่เวทีโลก International Ambassador Project นี่คือคือโครงการสร้างพระธรรมทูตให้เป็นสายแข็ง นะและปีหน้าเนี่ยราชตะวันเราจะเป็นวัดแรกของไทยที่เราจะประกาศใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางทั้งวัด ทีเนี้ย เพราะของเราเป็นไงศูนย์วิปัสสนาสากลไง มีฝรั่งมาตลอดเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ก็มาจากอิตาลี ที่กลับไปสองคนก็มาจากเยอรมันคนหนึ่งสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง จะมีฝรั่ง walk in มาเรียนกับเราอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น พระหนุ่มเณรน้อยที่อยู่ที่นี่มันจะต้องเป็นสายแข็ง เพราะอะไรเพราะที่นี่เราทำงานช่วยโลก ไม่ใช่ศูนย์รวมคนทุพพลภาพนะ เออ เราต้องคัดเราต้องกรอง คนที่จะเป็น กองทัพธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันต้องอยู่ในวัยทำงาน ไม่ใช่พวกหลักลอยคอยงานสังขารโทรมฝากมาอยู่กับหลวงพ่อหมด หลวงพ่อก็เลี้ยงหมด เออไม่ได้นะเมตตาถ้าไม่มีปัญญากำกับเนี่ยมันจะกลายเป็นคนโง่ใจดีนะ
อืม
ไม่ได้นะอย่าเป็นคนโง่ใจดีนะ
อืม
ช่วยคนจนตัวเองเดือดร้อนเราก็ไม่ทำนี่งานเผยแผ่ฉะนั้นนอกจากเผยแผ่แล้วเราก็สร้างคน
อืม
สร้างพระธรรมทูตรุ่นใหม่ขึ้นมาเพราะตอนนี้ผมกำลังทำสาขาอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
ออสเตรีย นะเนเธอร์แลนด์แล้วก็นิวยอร์ก เราต้องสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อไปประจำในสาขาต่างๆแล้วไม่ใช่ส่งไปเฝ้าวัดนะส่งไปสอน
อืม อืม
สอนฝรั่งจริงๆเอาเรื่องเอาราวจริงๆ ต่อไปงานพัฒนาสังคม ก็อย่างที่ว่าว่างานพัฒนาสังคมเรามีสองอย่างหนึ่งเราทำมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ขึ้นมาช่วยชาวบ้าน โรงเรียนชาวนานั่นแหละ สองสังคมมีปัญหาอะไรเราไปช่วยหมดเช่นพี่ตูนจะวิ่งเราเอาเราก็ลุยกับพี่ตูน
อืม
พี่เบนจะไปแจกเงินเราก็ไปลุยกับพี่เบน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกเราช่วยหมด
อืม
นั่นเราบริจาคมาแล้วมากกว่าสองร้อยล้านบาทเป็นข่าวก็มีไม่เป็นข่าวก็มี
อืม อืม
ตอนเชียงรายแผ่นดินไหวเนี่ยเราสร้างโรงเรียนไปเก้าแห่ง หมดไปห้าสิบล้าน ไม่ได้ลงข่าวสักฉบับนั้นไม่ได้บอกใครทำกับอาจารย์เฉลิมชัย
อืม
เห็นไหมนี่งานพัฒนาสังคม
อืม
เราถือว่าการดำรงอยู่ของสังฆะก็เพื่อมอบธรรมะให้แก่สังคม เนี่ยหลักในการพัฒนาสังคมนะ
อืม
การดำรงอยู่ของสังฆะก็เพื่อมอบธรรมะให้แก่สังคม
อืม
ผมจึงเอามาเอางานพัฒนาสังคมผมมาเขียนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก เพราะผมเขียนไดอารี่ทุกวัน ก็เลยดึงไดอารี่นะมาพิมพ์แจกเสียเลยให้รู้ว่าพระรูปหนึ่งใช้ชีวิตยังไง
อืม
คนชอบพูดว่า พระเนี่ยไม่ค่อยทำอะไรเลยเอาไดอารี่รายวันมาพิมพ์ให้ดูว่า
อืม
เราแทบไม่ได้ฉันตามปกติเลยฉันบนรถบนเครื่อง
อืม
วัดวาแทบไม่ได้อยู่ไปช่วยคน
อืม
ก็เลยดึงออกมาพิมพ์เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาแจกนะ
หลวงพ่อมรธรรมเขียนสมัยก่อนท่านก็เขียนทุกวันนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องได้นะอันนี้ได้แค่คำคมใช่ไหม
ครับ
อ่ายังขาดอีกเล่มหนึ่งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก
ครับ
นั่นแหละ มันจะได้ ทำให้เขาเห็นว่าพระที่ทำงานมีอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่สื่อเขาจะไม่ทำข่าวพระทำงานหรอกเขาจะทำข่าวพระเสียหายเท่านั้นแหละ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละเลยแล้วเราก็เลยมีปัญหาถูกบั่นทอนศรัทธาปัสสาทะ มาตามลำดับผมก็เลยผมก็เลยเอาไดอารี่ผมมาคัดเลือกออกมาพิมพ์
อืม
ให้เห็นว่างานงานด้านสังคมจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะ นี่คือพัฒนาสังคม แล้วก็สันติภาพโลกก็เน้นสอนสมาธิภาวนาที่นี่
อืม
ที่นี่มีคอร์สภาวนาทุกเดือนเดือนละสองครั้ง แล้วฝรั่งนั้นไม่ต้องจองให้ walk in เข้ามาได้ทุกวันซึ่งมาจากทั่วโลก
อืม
นะ นี่คืองานสอนสมาธิภาวนาเพราะเราเชื่อว่าสติมันเป็นรากฐานของสันติไง
อืม
สองเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกศาสนาเพราะฉะนั้นผมทำงานกับท่านติชนันฮันก็ได้ ทลายลามะก็ได้โป๊ปฟรานซิสก็ได้ มุสลิมก็ได้ได้หมดเลย
อืม
นะ แล้วก็สาม เผยแผ่แนวคิดโลกทั้งของเป็นพี่น้องกัน นะจน ยู เอ็น เขาถวายรางวัล แล้วก็ เป็น ผู้อุปถัมภ์ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ซึ่งมีภารกิจคือไปเยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยทั่วโลกกับน้องปูประยา
อืม
เราไปมาตลอดสามปี
อืม
เราไปที่ไหนเราก็ ไปเทศไปสอนพาเขาฝึกสมาธิภาวนา ปีที่แล้วเราระดมทุนได้สิบล้าน ปีก่อนเราระดมทุนได้สิบสองล้าน
อืม
ปีที่เราระดมทุนได้สิบสองล้านเนี่ย เราช่วยซื้อเต็นท์ให้ผู้ลี้ภัยทั่วโลก ได้มากกว่าสองล้านหลังครอบคลุมถึงสิบสองประเทศ
อืม
ปีนี้ระดมทุนได้อีกสิบล้าน ส่งไปบังกลาเทศช่วยโรฮิงญา
อืม
เนี่ยในงานเพื่อสันติภาพโลก
อืม
ฉะนั้นงานโดยรวมเราก็มีสี่ด้านนะ หนึ่งการศึกษา สองการเผยแผ่ สามพัฒนาสังคมและสี่สันติภาพโลก
อืม
งานโรงเรียนชาวนาเนี่ยเป็นสับเซต ของงานใหญ่ และงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้มูลนิธิวิมุตติยาลัย
อืม
แต่เดิมนี่เรียกว่าสถาบันวิมุตติยาลัยต่อมาจดเป็นมูลนิธิเรียกว่ามูลนิธิวิมุตติยาลัย
อืม
พอเราย้ายมาอยู่เชียงรายทุกอย่างย้ายฐานขึ้นมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด
อืม
ไร่เชตวันจึงเป็นเหมือนทัพหลวง ในการขับเคลื่อนงานเผยแผ่พุทธศาสนาของเรา เราต้องทำแบบองค์รวมนะ เราจะทำด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้หรอก ในการทำงานนะ เราจะบอกว่าถ้าจิตดีทุกอย่างดีหมดอันนี้เป็นตรรกะที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหม ถ้าจิตดีทุกอย่างดีหมดพม่าเนี่ยต้องไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะกรรมฐานเขาแข็งแกร่งมากนะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
เออแล้วของเมืองไทยสำนักวิปัสสนามีน้อยเมื่อไหร่ล่ะแล้วสังคมมันเป็นยังไงล่ะ
อืม
วุ่นวักวุ่นวาย
เออใช่
เออเพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดอะไรแบบมักง่ายว่าถ้าจิตดีทุกอย่างดีหมดมันไม่ใช่
อืม
เราจะต้องขยายไปมองมิติอื่นๆของสังคมด้วย
อืม
จิตดีเนี่ยแน่นอนทำให้ปัจเจกดีแน่นอน
อืม
แต่จะทำให้สังคมดีขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าต้องดูเศรษฐกิจด้วย ต้องดูการเมืองด้วย ว่ามันเอื้อไหม ใช่ไหม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น การฝึกจิตก็ฝึกไปมันเป็นการพัฒนาตัวบุคคล แต่มันไม่พอที่จะยกระดับสังคมที่มีความสลับซับซ้อน
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำกันสี่ด้านเลย การศึกษาเนี่ยเป็นการสร้างคนสำคัญที่สุดคนเราถ้ามีการศึกษาแล้ว มันเหมือนมีอาวุธ ที่จะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก แล้วการเผยแผ่เนี่ย มันเป็นงานที่พระต้องทำถ้าพระไม่ทำพระจะมีอยู่เพื่ออะไรถ้าไม่เผยแผ่ ถูกต้องไหม
ใช่
อ่า การดำรงอยู่ของสังฆะก็เพื่อมอบธรรมะให้แก่สังคมถ้าไม่มอบธรรมะให้แก่สังคมคุณจะไปมอบอะไร แล้วถ้าพระไม่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคนอื่นเข้ามาทำแทนหมดนะ เดี๋ยวนี้ฆราวาสนะเปิดบ้านสอนกรรมฐานแทนพระหมด ใช่ไหม จริงๆมันเป็นงานของพระทั้งนั้นนะ เพราะเราชะล่าใจดิ เราชะล่าใจนะเนี่ย กรรมฐานเนี่ยอาจารย์โกเอนก้าสอนได้ดีกว่าพระอีกทุกวันนี้เพราะดังทั่วโลกนะ เราพัฒนาสังคม ปัญหาสังคมมันมีเยอะเราไม่ต้องรอให้เขามาอาราธนาหรอกถ้าเราเห็นแล้วเราก็ออกไปทำเลย เราจะมานั่งอยู่ตรงนี้ไฟไหม้บ้านเดี๋ยวรอเขามานิมนต์ก่อนค่อยไปช่วยดับ มันจะไหวไหม มันไม่ได้นะ เออไฟไหม้ป่ามาแล้วเนี่ยป่าไม้ไม่มานิมนต์มาก็ไม่ไปหรอกถ้าพูดอย่างนี้ท่านก็จะอยู่ยากแล้วในอนาคต ฉะนั้นงานพัฒนาสังคมเป็นงานที่ต้องใช้จิตสำนึกของความเป็นพระ นะอย่าไปรอให้เขานิมนต์เห็นปัญหาแล้วหาวิธี ต้องเข้าไปช่วยเขา และสันติภาพโลกก็อย่าลืม ว่าสันติภาพเราต้องเป็นตัวอย่างของสันติ บางทีเราเห็นพระบางรูปเทศสอนแล้วไฟลุกมันก็อันตราย อย่าลืมว่าอนุปวาโทอนุปคาโตนะ โอวาทปาติโมกข์ท่านเน้นนักเน้นหนานะ ไม่กล่าวร้ายแล้วก็ไม่ทำร้าย นั้นในการเทศการสอนเรานี่เราจะต้องระมัดระวัง บางทีเราก็ไม่สบายใจเห็นพระบางรูปเทศสอนแล้ว ชักสึกเข้าบ้านอยู่เลย อ่ามันอันตรายนะแล้วบางทีก็วิจารณ์พวกกันเอง สาวไส้ให้กากิน ชาวบ้านเขาก็เชื่อสิว่าพวกพวกเดียวกันพูดใช่ไหมอาจารย์ชอนะ อันนี้ไม่มีไม่มีดีกับใคร ฉะนั้นพวกเราทำงานเนี่ยขอให้จำไว้ อนุปวาโทอนุปคาโตเป็นนโยบายที่แน่นอนที่สุด นะผูกมิตรทั่วล่าเมตตาทุกคน นะอย่าไปทะเลาะกับใครอย่าไปทุ่มเถียงกับใครให้เสียเวลาท่านอยากเปลี่ยนแปลงอะไรท่านลงมือทำ อย่าไปทะเลาะกับคนท่านจะไม่ได้ทำงาน ท่านทำงาน งานที่เราทำนะมันมีปากของมันอยู่ในนั้นพร้อมหมดแล้ว งานที่เธอทำบรรจุถ้อยคำที่จะพูดถึงเธอเอาไว้ครบถ้วนแล้ว นี่ผมเขียนไว้อย่างนี้นะ เราไม่ต้องอธิบายก็ได้ คุณทำงานไปเถอะเดี๋ยวสังคมเขามาดูเขาก็รู้ว่าแค่ไหน นะ ดังนั้นเรื่องงานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เราจะพูดดีไงก็ตามนะแต่คนจะไม่เชื่อหรอก คนเชื่อคนที่ทำ เมื่อท่านพูดจะมีคนฟังแต่เมื่อท่านทำถึงจะมีคนเชื่อ การลงมือทำนั้นนะสำคัญที่สุด ดังนั้นถ้า เราเรียนหนังสืออยู่ปีสี่แล้วเนี่ย <coughs> จะทำงานก็ขอฝากเรื่องประสบการณ์ของผมด้วย ทำคนเดียวมันไม่ค่อย อิมแพค มันไม่ค่อยส่งผลอะไร นะตั้งทีมขึ้นมาทำงาน ตั้งทีมขึ้นมาทำงานและบริหารจัดการให้มันดีๆมันจะ
อืม
ทำได้ กว้างทำได้ลึก แล้วก็ ทำได้ยั่งยืนทำงานน่ะให้ทำได้กว้าง และให้ทำได้ลึก และทำให้ยั่งยืน ทำได้กว้างก็คือ ทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์โลก ทำได้กว้าง ทำได้ลึก คืออย่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแต่แก้ไปถึงรากถึงโคนของปัญหาเช่นความยากจนเนี่ย ความยากจนเนี่ยเราเราจะ บอกเลขบอกหวยเขาอย่างเดียวมันจะแก้ได้ไหมล่ะ มันไม่ได้หรอกที่นี่เราสอนสัมมาอาชีพมันเลย
อืม
เขามาขอแกงปลาเราเราสอนเหลาคันเบ็ดเลย
อืม
สอนขุดไส้เดือนเลยสอน หาวิธีจับปลาสอนให้ขุดสระขุดทะเลขุดบึง
อืม
สุดท้ายเขาไม่มากวนเราเลยเนี่ยคือทำให้มันลึก แก้ปัญหาถึงรากถึงโคนที่พระพุทธเจ้าบอกว่า โยนิโสวิจิเนธัมมังพึงวิจัยทำให้ลึกซึ้งถึงต้นข้าว เนี่ยทำให้มันลึกซึ้งแก้ปัญหาถึงรากถึงโคน พอเราแก้ปัญหาถึงรากถึงโคนตัวที่สามมันเกิดทำให้ยั่งยืน นั่นแหละตัวยั่งยืนมันจะเป็นผลพลอยได้ กว้างก็คือทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลก นะ ลึกก็คือ ทำงานใดๆก็ตามทำให้ถึงรากของปัญหานั้นๆทำให้ปัญหาถูกแก้ ถ้ามีกว้างมีลึกแล้วตัวยั่งยืนผลลัพธ์ก็ตามมาเอง นี่แหละ มันเป็นหลักในการทำงาน